โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map The Strongest Battleground ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นโหมด 1v1 กันครับ ไป เฮ้ย ออกยังไงวะ เฮ้ย ออกไง อ้าว เฮ้ย ออกไง โอเค เกมนะครับ เราจะเล่นโหมด 1v1 ครับ โดยการใช้กระบองเหล็กกันนะครับ เพราะกระบองเหล็กเพิ่งอัปเดตมาวันนี้เลย เพิ่งวันนี้เลย ตอนเช้าเลย <coughs> เพิ่งอัปเดตเมื่อวันนี้เลยกระบองเหล็กมา กระบองเหล็ก มาครับ เหมือนว่าครั้งนี้เราเจอแรง109นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะงานยากน่าดู ซึ่งตอนนี้กระบองเหล็กก็มี2 skill แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดเราตีธรรมดามันถ้าเราโอ้เราก็เจอกระบองเหล็กว่ะ เนี่ยยิ่งแย่ของจริง นี่น่าจะนี่ แม่งเอ้ย เออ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  ฟาด ไม่ โอ้ย แม่งเอ้ยเออเออ โอ้ย อะไร โอ้ยอ่ะ อ่ะ เออ พุ่งเข้าไป หลบหลบได้ เออเออเออ ไป เออเออ ตีเออ ตีไอ้ โอ้ยเกือบ อะไร โอ้ย ไม่ไงอ่ะอ่ะ เกือบเกือบ เกือบไม่เกือบได้โดนเออเอออะไรเออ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  เออ เออ no อ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้ยพี่โดนโชคดี เออเออ ตีไอ้ เอ้ยไอ้ไม่ไง no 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 อะไร โอ้ yeah อะไรกันได้กันได้เออ เออ เดี๋ยวนึกว่าตายไหมไงยังไม่ตาย โอ้ย โอเคนะเมื่อกี้เหมือนเกิดปัญหาสักนิดนึงครับโอเคมาต่อ เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรรู้ไหมผมพูดไม่ได้แต่ก็ช่างมัน เจอป๊อปแคทอ่ะกระบองเหล็กต่อ พีทดอนวีไม่ใช่ อย่าใช้เจนน้อยกับโซนิกไม่ใช่ใช้กระบองเหล็ก ใช่เมทัลแบท โอ้ย มันไม่ได้เจอคนโหด โอ้ย อันนี้ อันนี้น่าจะโหด นี่ไอ ฟ้า ไอ้เกือบไอ้ไม่ไง โอ้โหโอ้กระเด็นสกไกลเลย โอ้ เกือบ เออ ตี เกือบโอเค โอ้ย อะไร โอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ย ไม่น่าตีเลย แม่งเอ้ย ไม่น่าตีเลยตะกี้ โอ้ย โอ้ย เกือบ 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 แม่งเอ้ย เมื่อกี้ไมค์หลุด โอ้ย <coughs> สู้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห แม่งสู้ไม่ได้เลย ไมค์หลุด แม่งเอ้ย เมื่อกี้ไมค์หลุด ตกใจหมดเลย ไมค์หลุด อะไร เอ้ย เออ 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 นี่ เอ้ย แม่งเอ้ย ถอย เกือบ โอ้ย โอ้โห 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 ไม่ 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 เออ ฟาด โป้ง โป้ง นี่ โอ้โห โอ้โห แม่ง เจอของ โอ้โห โอ้โห สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ เออ อ่ะ อ่ะ อะไร No ไม่ Alright. ไม่ โอ้โห นี่ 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 เออ นี่ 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 No หลบไม่ทัน เอ้ย จะตาย โอ้ย แม่ง ยิงไม่ค่อยสบายอยู่แม่ง โอเคมา แค่นี้แหละ จบคลิปแล้ว จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย